สวัสดีครับ พบกับ aksononlearn นะครับในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .5 กับคุณครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับ นักเรียนที่ยังไม่ได้เตรียมหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .5 ของอักษรมา นักเรียนต้องรีบไปเตรียมมาแล้วนะครับ เพราะวันนี้ครูโอ๊ตจะสอนเรื่องคำพังเพยนะครับ นักเรียนคุ้นๆไหมครับคำพังเพย คำพังเพยเนี่ยเราเคยได้ยินในคาบที่ผ่านมา จากที่พี่โอ๊ตโอ๊ตเนี่ยเสื้อสีส้มเนี่ยเคยให้นักเรียนท่องไว้จำได้ไหมครับ เรามาทบทวนอีกสักครั้งนะครับ สำนวนคือคำสั้น แต่ความนั้นช่างกินใจ สุภาษิตนี้ไซมุ่งสอนไว้ให้ทำดี พังเพยคือคำกล่าวบอกเรื่องราวติชมมี จงจำคำเหล่านี้แนะวิธีประพฤติตนเห็นไหมครับคำว่าพังเพย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำพังเพยกันครับ แต่ก่อนจะไปถึงคำพังเพยนั้น เราไปดูเนื้อหาของคาบที่แล้วกันนะครับ คือเรื่องสำนวนและสุภาษิตนั่นเอง เริ่มที่สำนวนก่อนเลยนะครับ สำนวนคืออะไรนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย สำนวนหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝง เป็นถ้อยคำหรือข้อความสั้นๆ แต่มีความหมายกว้างชวนให้คิด เห็นไหมครับคำว่าความหมายไม่ตรงตามตัว ยังจำได้ใช่ไหมครับ เรื่องนี้กล้วยมากเลย หมูมากเลย ไม่หินอย่างที่คิดหรอก กล้วย หมู เป็นความหมายไม่ตรงตัว แปลว่า ง่าย ถูกไหมครับ หินก็เป็นความหมายไม่ตรงตัว แปลว่ายาก ยังจำได้ใช่ไหมเอ่ย เราไปดูเรื่องที่2กันเลยครับ เรื่องสุภาษิต สุภาษิต หมายถึงข้อความหรือถ้อยคำสั้นๆ กระทัดรัด มักมีความหมายในทางแนะนำสั่งสอน มีคติสอนใจ ให้ความจริงเกี่ยวกับข้อคิดและแนวปฏิบัติ ซึ่งสามารถพิสูจน์และเชื่อถือได้ นักเรียนจำได้ไหมครับ สุภาษิต ความหมายดั้งเดิมแปลว่าอะไร และเป็นคำยืมจากภาษาอะไร สุภาษิตเป็นคำยืมจากภาษาสันสกฤตนั่นเอง เพราะมีสอฤษีเป็นวิธีสังเกตง่ายๆครับ และความหมายของคำว่าสุภาษิต แปลว่า ถ้อยคำที่กล่าวดีแล้วนั่นเองนะครับสุกับภาษิต ภาษิตแปลว่าถ้อยคำใช่ไหมครับสุแปลว่าดีเพราะประเสริฐ ถ้อยคำที่กล่าวดีแล้วนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างสุภาษิตกันนะครับ สุภาษิตที่ 1 เข้าเถื่อนอย่าลืมพระนักเรียนยังจำได้ไหมเถื่อนกับพระแปลว่าอะไร เถื่อนแปลว่าป่า พระแปลว่ามีดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเข้าเถื่อนหรือเวลาเข้าป่าอย่าลืมพระหรืออย่าลืมพกมีดเข้าไปนั่นเอง มีดในที่หมายถึงอาวุธนะครับไม่ใช่มีดหั่นผัก หรือว่ามีดแกะสลักนะครับ เพราะฉะนั้นสุภาษิตนี้จึงมีความหมายว่าทำอะไรต้องมีสติอย่าประมาทมักใช้คู่กับคำว่าได้หน้าอย่าลืมหลัง พูดเต็มๆนะครับเข้าเถื่อนอย่าลืมพระได้หน้าอย่าลืมหลัง เน้นสอนเรื่องความ ไม่ประมาทนั่นเอง สุภาษิตที่2ครับ คบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อเป็นเรื่องความจริงใช่ไหมครับ เวลาเราจะคบใครสักคนหนึ่งสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือรูปร่างหน้าตาของเขาเพราะฉะนั้นการตัดสินใจจะคบคนเนี่ยก็ต้องดูที่หน้า เวลาเราจะเลือกผ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกง เราก็มักจะดูที่ ผิวใช่ไหมครับผิวของผ้านี้ใส่สบายไหมใส่แล้วจะอึดอัดไหมเป็นเรื่องปกติครับเป็นความจริงที่มนุษย์ทุกคนเนี่ย มักจะทำ สุภาษิตนี้จึงมีความหมาย ว่าจะคบใครต้องพิจารณาให้ดีเสียก่อน เหมือนกับการซื้อผ้านั่นเอง และสุภาษิตสุดท้ายนะครับ พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง หมายถึงพูดไป ไม่มีประโยชน์นิ่งเสียดีกว่าบางเรื่องเราไม่พูดเสียดีกว่าครับ วันนี้คุณครูโอ๊ตได้กล่าวไปในต้นคาบแล้วว่าจะมาสอนนักเรียนเรื่อง คำพังเพย นักเรียนเคยได้ยินคำนี้แล้วใช่ไหมครับคำพังเพยคืออะไรเรามาดูกันครับ คำพังเพยหมายถึงถ้อยคำที่มีความหมายลึกซึ้งกว่าสำนวน มีลักษณะติชม หรือแสดงความเห็นอยู่ในตัว แต่ไม่ถึงกับเป็นคำสอน ฟังอีกครั้งนะครับ คำพังเพยหมายถึงถ้อยคำที่มีความหมายลึกซึ้งกว่าสำนวน มีลักษณะ ติชม หรือแสดงความเห็น อยู่ในตัว แต่ไม่ถึงกับเป็นคำสอน เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ตัวอย่างคำพังเพยครับ ตัวอย่างที่ 1 ปิดทองหลังพระ หมายถึง ทำความดีที่ไม่ปรากฏให้คนเห็น เวลาเราไปวัดทำบุญ มีการปิดทองพุทธรูป เรามักจะปิดที่ด้านหน้าของพุทธรูปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น พระพุทธรูปเนี่ยจะบริสุทธิ์ได้ทั้งองค์เนี่ยเราต้องปิดให้ทั่วถึงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น จะมีคนบางจำพวกที่ชอบปิดทองหลังพระ คือการทำความดีโดยที่ไม่ปรากฏให้คนเห็นนั่นเอง เพื่อหวังให้พุทธรูปเนี้ย เป็นสีทองผ่องอร่ามทั้งองค์นั่นเองครับ คำพังเพยที่2ครับ แกะดำ แกะดำ หมายถึงคนที่ทำตัวแตกต่างไปจากผู้อื่น เช่นในบรรดาพี่น้อง5คนเขาเนี่ยทำตัวเป็นแกะดำ หมายถึงในพี่น้อง5คนเนี่ยอาจจะมีลักษณะนิสัยบางอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดแต่มีเขาอยู่คนเดียว ที่แตกต่างจากพี่น้องของเขานั่นเอง และตัวอย่างสุดท้ายครับ จับปลาสองมือ จับปลาสองมือหมายถึงการทำงานสองอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ผลที่ได้ย่อมไม่ดี อย่างที่เคยกล่าวไว้แล้วนะครับ ปลาเนี่ยลื่นใช่ไหมครับ เวลาจับปลาเนี่ยเราควรจะจับด้วย2มือให้มั่น แต่ถ้าเราใช้มือหนึ่งจับ1ตัวอีกมือหนึ่งจับ1ตัวเป็นไงครับ ปลาก็สามารถหลุดมือเราไปได้สุดท้าย การงานทั้งสองอย่างเราก็จะไม่ได้อะไรเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนจับปลาสองมือ ต่อไปครับเราไปดูลักษณะของคำพังเพยกัน คำพังเพยมีลักษณะคล้ายสุภาษิต แต่ไม่ได้เป็นคติสอนใจ เพียงแต่เป็นคำกล่าวที่มีลักษณะติชม และแสดงความคิดเห็น โดยมากจะมีความหมายซ่อนอยู่ ดังนั้น การใช้คำพังเพยจะต้องตีความหมายให้เข้ากับสถานการณ์ เห็นไหมครับคำพังเพยก็มีลักษณะที่แตกต่างจากสำนวน คำพังเพยก็มีลักษณะที่แตกต่างจากสุภาษิต แต่ลักษณะที่แตกต่างกันนั้นเป็นลักษณะที่คล้ายคลึงกันครับ คือไม่ได้แตกต่างโดยสิ้นเชิง แต่มีลักษณะบางอย่างที่คล้ายกัน เราไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับ ข้อแรก คำพังเพยใดมีความหมายเหมือนกัน คำพังเพยใดมีความหมายเหมือนกัน กอไก่ คนดีผีคุ้ม กับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ขอไข่ครับ นกสองหัว กับ จับปลาสองมือ ขอควายครับ น้ำตาเป็นเผาเต่า กับ น้ำตาตกใน และตัวเลือกงองูครับ จระเข้ ขวางคลอง กับ สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำนักเรียนทราบไหมครับว่าคำพังเพยใดมีความหมายเหมือนกัน เดี๋ยวครูเนี่ย จะบอกความหมายให้กับนักเรียนนะครับว่าแต่ละตัวเลือกเนี่ยหมายความว่าอย่างไรแล้วให้นักเรียนลองเลือกดูซิว่าข้อใดเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดนั่นเอง เราไปดูข้อกอไก่กันเลยนะครับ คนดีผีคุ้มเราสามารถเดาจากบริบทได้ใช่ไหมครับว่าเป็นคนดีเนี่ยผีก็คุ้มครอง หมายถึง คนดีเทวดาย่อม คุ้มครอง นะครับ แต่ถ้าเป็นคนชั่วล่ะหรือเป็นคนที่ทำนิสัยไม่ดีล่ะ ก็มักจะตกนรกนั่นเอง คนดีผีคุ้ม มักจะใช้คู่กับคนร้ายตายขุมนั่นเองนะครับคำนี้นะครับคนดีผีคุ้มมักจะใช้กับคนร้ายตายขุม คนร้ายตายขุมก็หมายถึง คนทำชั่ว ก็มักจะ ตกนรกนั่นเองขุมนรกนักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คำนี้หมายถึง ตกอยู่ใน ที่คับขัน แต่ก็ไม่เป็นอันตรายใดๆครับ นักเรียนลองคิดให้ดีนะครับ ตัวเลือกขอไข่ นกสองหัว นกสองหัวหมายถึงคนที่ทำตัวฝักใฝ่ทั้งสองฝ่ายไม่เป็นมิตรกับใครเลยนะครับหวังแต่ประโยชน์ส่วนตน จับปลาสองมือ ทราบไปแล้วใช่ไหมครับจับปลาสองมือหมายถึง การทำงานสองอย่างพร้อมกัน อาจจะไม่สำเร็จ ตัวเลือกคอควายครับ น้ำตาเป็นเผาเต่า นะครับน้ำตาเป็นเผาเต่าหมายถึงคนที่ร้องไห้น้ำตาไหลพราก โอ้โหร้องไห้นี่โอ้โหหน้าเปียกไปหมดนะครับ น้ำตาไหลนองไปหมดนี่เขาเรียกว่า น้ำตาเป็นเผาเต่า นะครับเหมือนการเผาเต่าก็จะมีเลือดมีน้ำเนี่ยที่ไหลออกมาจากตัวของเต่านั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น วัฒนธรรมในอดีตนะครับ และ น้ำตาตกใน น้ำตาตกในเราเห็นคำว่าตกในใช่ไหมครับ น้ำตาตกในหมายถึงเศร้าโศกเสียใจอย่างมาก แต่ไม่แสดงให้เห็น มีความตรงข้ามกันไหมครับ ลองคิดดูนะครับและตัวเลือกสุดท้ายงองูครับจระเข้ขวางคลอง นึกถึงจระเข้นะครับน่ากลัวไหมครับ ถ้าขวางคลองอยู่เป็นไงเรากล้าพายเรือไปไหม ไม่กล้านี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นวัฒนธรรม ในอดีตเหมือนกัน ที่ใช้การเดินทางโดยทางน้ำ เมื่อเห็นจระเข้ขวางคลองอยู่เราก็ไม่สามารถที่จะพายไปได้เพราะกลัวอันตราย ความหมายของจระเข้ขวางคลองคือ ผู้ชอบขวางผู้อื่นไม่ให้ทำการอย่างใดอย่างหนึ่งได้สะดวก เห็นไหมครับความหมายเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวคำพังเพยเลย และสุดท้ายสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำ นักเรียนทราบไหมครับว่าจระเข้เนี่ยสามารถว่ายน้ำได้เพราะฉะนั้นนักเรียนไปสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำก็เหมือนกับการไปสอนสิ่งที่เขาเนี่ยรู้ดีหรือถนัดอยู่แล้ว เช่นเดียวกับสำนวนที่ว่าสอนหนังสือสังฆราชนะครับแต่แตกต่างกันนะครับ สอนหนังสือสังฆราชก็หมายถึงสอนในสิ่งที่เขาเนี่ยรู้ดีอยู่แล้ว นักเรียนเลือกตัวเลือกไหนดีครับ กอไก่ขอไข่ขอควายหรืององู ที่มีความหมายเหมือนกัน ตอบข้อกอไก่ใช่ไหมครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เพราะทั้งสองคำพังเพย มีความหมายหมายถึงคนดี ที่ ผีคุ้มคือทำยังไงเนี่ยก็จะมีเทวดาเนี่ยคุ้มครอง คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้เช่นเดียวกันครับ คนดีเนี่ยตกอยู่ในที่คับขันอย่างไรก็ตามก็ไม่เป็นอันตรายใดๆครับมาแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายกันเลยนะครับ ถามว่า คำพังเพยใดเกี่ยวกับเรื่องการพูด เห็นไหมครับตัวเลือกทั้ง4ตัวเลือกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกอไก่ขอไข่ขอควายและงองูเนี่ยพูดเรื่องปากเหมือนกันเลย แปลว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องการพูดใช่ไหมครับแต่จะมีอยู่ข้อหนึ่งครับให้ความสำคัญกับเรื่องการพูดมากที่สุด มาดูตัวเลือกกันครับกอไก่ปากเป็นเอกเลขเป็นโท ขอไข่ปากหวานก้นเปรี้ยว ขอควายปากเหี่ยวปากกา และงองูปากว่าตาขยิบ นักเรียนทราบไหมครับว่าตอบข้อไหน ที่เกี่ยวกับเรื่องการพูด เดี๋ยวครูจะ แปลความหมายให้ฟังนะครับว่าคำพังเพยแต่ละคำเนี่ยแปลว่าอะไร ปากเป็นเอกเลขเป็นโท หมายถึงคำพูดสำคัญที่สุด ปากหวานก้นเปรี้ยว หมายถึงพูดจาอ่อนหวานแต่ไม่จริงใจ ปากเยียว ปากกา หมายถึงภัยอันตราย ปากว่าตาขยิบ หมายถึงพูดอย่างแต่ทำอีกอย่าง ปากกับใจไม่ตรงกัน นักเรียนคิดว่าตอบข้อไหนดีครับ จากความหมายของครูคำพังเพย ที่เกี่ยวกับเรื่องการพูด หรือให้ความสำคัญกับเรื่องการพูดมากที่สุดก็คือ ตัวเลือกกอไก่ครับ ปากเป็นเอกเลขเป็นโท ส่วนตัวเลือกอื่นๆขอไข่คอควายงองู จะพูดเรื่องการกระทำด้วย และก็พูดถึงเรื่องจิตใจของเราด้วยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นปากหวานก้นเปรี้ยว ก็หมายถึงคนที่พูดจาอ่อนหวานแต่ใจเนี่ยไม่จริงใจกับเรานะครับ ปากเหี่ยวปากกาก็คือพวกพยันอันตรายต่างๆ นั่นเอง และปากว่าตาขยิบหมายถึงพูดอย่างแต่ทำอย่าง มีเรื่องการกระทำเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ แต่ข้อแรกเนี่ยปากเป็นเอกเลขเป็นโท นักเรียนเข้าใจไหมครับว่าเอกกับโทหมายถึงอะไร เอกก็คือเอกะ1นั่นเองลำดับ1หรือว่า1นั่นเอง โท โทหรือทวิ ทวี แปลว่า2นักเรียนพอเข้าใจแล้วไหมครับ เอกคือ1โทคือ2ปากเป็นเอกเลขเป็นโท เลขก็คือวิชาความรู้นั่นเอง สิ่งไหนควรมาเป็นลำดับหนึ่งครับ ปากนั่นเอง ปากก็คือเรื่องของวาทศิลป์เรื่องของการพูดนั่นเอง ในการเจรจาคบค้าเราจะต้องใช้การพูด แล้วความรู้เนี่ยหรือเลขเนี่ยเป็นโทก็คือเป็นลำดับที่2นั่นเองนักเรียนพอเข้าใจไหมครับ สุดท้ายนี้นะครับ ครูโอ๊ตอยากจะฝากให้นักเรียนของครูทุกคนไปทบทวนเนื้อหาทำแบบฝึกหัดในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .5 ของอักษรเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสำนวน สุภาษิต และคำพังเพย เพื่อที่จะได้มาใช้ในคาบหน้า ครูโอ๊ตจะมาสอนเรื่องตัวอย่างการใช้สำนวน สุภาษิต และคำพังเพยในประโยคสื่อสารครับ และพบกันคาบหน้าครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education